เนยเนยนี่ละลายก่อนนะครับจะใช้เป็นวิธีนึ่งนิดนึงก็ได้หรือจะเป็นเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับนิดนึงนะฮะให้เป็นแบบน้ำแบบนี้นะครับลงไปเลย ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะครับลงไป อันนี้จะใช้เบอร์สามนะครับ นมข้นหวาน เอายี่ห้อที่สะดวกเลยนะครับ กะทินะฮะโอเคลงไป หวานมันหอมแน่นอนสูตรนี้ นมข้นจืด ลงไปครับ หรือว่าครีมพร้อมมันเลยนะฮะ เราก็ มาตีกันนะฮะ ช้าๆไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับขั้นตอนนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับช้าๆนะฮะ ถ้าตีแรงนะครับไข่จะเป็นฟองนะครับไข่จะเป็นฟองขึ้นมานะเราช้าๆนะครับ นวดเครื่องก็เช่นกันนะฮะนวดเครื่องก็ ให้นวดเบอร์หนึ่งช้าๆไปก่อนหรือเบอร์สองช้าๆไปนะอย่าตีแรงนะครับ พอเริ่มจะเข้ากันดีเราก็มาลงเป็น แป้งนะครับลงไปเลย แป้งใช้อยู่สามตัวนะฮะ ไปครับแป้ง ข้าวโพดนะฮะ แล้วก็จะเป็นนมผง นะลงไป แป้งคัสตาร์ดนะฮะรอยัลคัสตาร์ดตัวนี้สำคัญนะครับให้สีแล้วก็ให้กลิ่นนะฮะ ไม่มีแป้งตัวไหนแทนได้เลยครับถ้าเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดนะครับ ต้องใช้เป็นแป้ง รอยัลคัสตาร์ดนะฮะ น้ำตาลทรายลงไปครับ มาละลาย รสชาติแล้วก็ตัวแป้งนะครับเข้ากันให้ดีนะฮะ ช้าๆเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีเครื่องนวดแป้งที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วก็จะ สะดวกหน่อยนะฮะ ถ้ามาตีมือก็ใช้เป็นที่ตีไข่นี่นะครับค่อยตีไปนะครับ ตัวนี้คือให้เนียนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะใจเย็นไม่ต้องรีบนะครับให้เนียนนิดนึงนะฮะ ส่วนสีนี้เชฟชาตินำมาผสมเองนะครับใช้เป็นสีอ่าเป็นผงนะฮะแบบผง ลงไป อืมชัดไปไหมเนี่ย อ๋อยังนะยังไม่ได้ผสม <laughs> ให้อ่าให้สีนี้ชัดนิดนึงนะครับพอตอนนึ่งสีจะซีดลงนะครับ แล้วก็ลงเป็นใบเตยนะฮะใบเตยลงไปเพิ่มความหอมลงไปนะฮะนี่นะครับ นึ่ง นึ่ง ประมาณสี่สิบนาทีนะฮะอยู่ที่ว่าเราต้องใส่เป็นถาดนะครับประมาณสามสิบห้านาทีถึงสี่สิบนาทีนะครับเอาให้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้านาทีถ้าเกิดใส่อย่างนี้ก็ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็เปิดคน ประมาณสอง รอบนะครับนึ่งไปประมาณสิบห้านาทีก็เปิดคน แล้วเปิดรอบสองก็ประมาณสักสามสิบนาทีเปิดแล้วก็คนนะฮะ